ใช้เวลาต้มประมาณ หกชั่วโมง ก้างยุ่ยไปเลยคือปลากระป๋องนี่ครับ
โอ้มาแต่ไสอีกน้อท้าว
พี่หมู่ เฮ็ดปลาตะเพียนสู่กินได้ ได้มาหลายเติบอยู่
ปลาตะเพียนติ มันคือก้างหลายแท้ล่ะ
นั่นแหล้ว เฮ็ดหยังกินล่ะจั่งสิเป็นตากิน เฮ็ดอันนั้นคือบ่ ปลาตะเพียนต้มเค็มนั่นแหม แต่ก้างมันเปื่อยนั่นแหมเฮ็ดเป็นบ่อ้าย
เฮ็ดเป็น ประสาปลาตะเพียนต้มเค็มซื่อซื่อมันสิไปยากอิหยัง
เออคือเฮ็ดสู่กินได้เด้ออ้าย แซ่บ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  โอ้ เมื่อยเดะ ไปท่องวังบาดาลมา สวัสดีครับพี่น้องครับพี่หมู่ ลำพันชาดครับผมมื้อนี้มานำเสนอเมนู ปลาต้มเค็มครับพี่น้อง นี่ปลาตะเพียนปลาคอน้ำหลายปลาในสิลองเฮ็ดลองเบิงมาเบิงกันเลยครับพี่น้องปลาต้มเค็มครับ ครับพี่น้องสำหรับวัตถุดิบในการเฮ็ด ปลาตะเพียนต้มเค็มหรือว่าปลาต้มเค็ม ก็สิมีวัตถุดิบหลักคือปลาตะเพียนนะครับ แต่ว่าได้ปลาคอมานำเลยสิลองเฮ็ดต้มใส่กันเบิง มี แนวดับคาวครับ ตะไคร้ ขิง ข่าครับ กระเทียมหอมแดง พริกแห้ง พริกไทยมะขามเปียก แล้วก็อ้อยครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันแรกเขาก็มาข้างกระทะก่อนครับเขาจะเฮ็ดน้ำปรุงมันก่อน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ครับ ทับพีเพิ่มครับ น้ำมะขามเปียกครับ เข้มข้นเลยนี่ ซอสหวาน ซอสหอย น้ำปลา ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำ เครื่องทัพพีครับ เพิ่มสีสัน ผงนัว เครื่องทัพพี เดี๋ยวจะมัก ให้เคี่ยวให้เครื่องละลายครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเปล่าครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาเอาปลาเลี้ยงครับพี่น้อง โดยใช้ อ้อยห้องผ้าซีก กับตะไคร้ ใส่ข้างล่างมันดับคาวครับ ขิงโรย ข่าลงเลยครับขิงข่าตะไคร้เครื่องปรุงเอาลงเบิดเลยครับ กระเทียมบ่ต้องทุบครับใส่เลย พริกแห้ง บักขามเปียกครับใส่เป็นก้อนประมาณครึ่งก้อนครับพี่น้อง พริกไทยโรยเลยครับ บ่ต้องทุบ เพราะว่ามันสิตุ๋นโดนมันสิให้มันออกกลิ่นเอง โอเค หลังจากนั้นเราสิน้ำซุปน้ำปรุงที่เราเคี่ยวไว้ครับเทลงไปเลยครับ เติมน้ำให้ท่วมปลาครับ อ้อยที่เหลือกดโตปลาไว้ครับ จากนั้นปิดฝา เอามาข้างไฟเลยครับ ใส่เตาถ่าน ตุ๋นไปประมาณ หกถึงแปดชั่วโมงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันในอีก หกถึงแปดชั่วโมงข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงสี่สิบครับ เดี๋ยวว่าเราสิได้กินตอนใดครับ
A few moments later.
ครับพี่น้องครับนี่ก็ผ่านไป เวลา สี่หกชั่วโมงแล้ว มาเปิดเบิ่งกันเลยครับ เติมน้ำไปรอบนึง แหมมัวเลยบัด เรียบร้อยแล้วครับ พอกินแล้วเดี๋ยว ไปตักใส่จานกันเลยครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เมนูปลาตะเพียนต้มเค็มของเฮามื้อนี้ครับ มันโตน้อยครับพี่น้องมันอยาก เปื่อยๆเละๆจังหน่อย สูตรกลางนุ่มเลยครับเนี่ย เดี๋ยวลองมาชิมครับพี่น้องเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเมนูเฮามื้อนี้ ปลาตะเพียนต้มเค็มครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมเบิ่ง เปื่อยๆมันโตหน่อยครับ เปื่อยเบิดเลยครับ
ใช้เวลาต้มประมาณ หกชั่วโมง ก้าง ยุ่ยไปเลยคือปลากระป๋องนี่ครับ น้ำก็กลมกล่อมครับ กินกับ ข้าวเจ้าร้อนๆพี่น้อง อืม กินได้เบิดโตเลยครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับพี่น้อง ปลาตะเพียนต้มเค็ม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
โอ้